สวัสดีครับ ผมไม่ได้เป็นคนตอแหลรักโลกนะครับ แต่ว่าคือผมเป็นคนที่ใช้หลอดทุกวันเนี่ย แล้วถ้าเกิดเราซื้อใหม่ทุกวันเนี่ย แม่งไม่โอเคนะเว้ย <laughs> ก็เลย มองหาหลอดอะไรที่มันแบบมันถาวรนะ สมัยก่อนก่อนหน้าที่จะมาใช้หลอดแบบนี้นะครับ แน่นอนผมก็เคยใช้หลอดสแตนเลสมาก่อนนะ ซึ่งก็ดีนะมันไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็เวลาดูดอ่ะมันจะเย็นด้วยนะครับ ผมชอบตรงนี้มากเลยของหลอดสแตนเลสนะ แต่ว่าพอใช้ไปนานๆเนี่ยหลอดสแตนเลสมันก็จะมีข้อเสียที่ มันไม่เหมือนกับ หลอดแก้ว อันนี้เป็นหลอดแก้วนะครับ เขาเรียกว่าหลอดแก้วบอโรซิลิเกตนะครับ มันจะไม่เหมือนกับหลอดแก้วอยู่อย่างหนึ่งก็คือ อย่างที่เราเห็นนะครับ ใสเนาะ เราสามารถเห็นทุกอย่างที่อยู่ในหลอดได้เลยนะครับ เพราะว่าที่ผมเลิกใช้หลอดสแตนเลสเนี่ย ถึงแม้ว่าเวลาดูดแล้วมันจะเย็นมันชอบมาก ผมชอบมากเลยนะ แต่ก็ต้องเลิกอ่ะ เพราะว่า ผมเคยวางหลอดทิ้งไว้ประมาณ วันสองวันมั้งไม่แน่ใจนะไม่รู้ว่าวางไว้นานเท่าไหร่อ่ะ แต่ว่าลามันขึ้นเว้ย แล้วคราวนี้พอดูดน้ำเข้าไป ไอ้ลาที่มันขึ้นเต็มหลอดเนี่ยมันโหเข้าไปอยู่เต็มปากเลยแล้วบ้วนออกมานะ โอ้โหแบบ อุบาทเลยอ่ะ <laughs> นะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็นหลอดแก้วครับ แล้วก็หวังว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์อย่างที่ผมเล่าให้ฟังนี้กับใครนะครับ มันก็เหมือนหลอดธรรมดาทั่วไปนะครับ แต่ว่า มันจะมีความหนา มากหน่อยเนาะ จะมีความหนามากกว่าหลอดธรรมดา แล้วก็หลอด หนากว่าหลอดสแตนเลสอ่ะ แล้วน้ำหนักก็จะเยอะกว่าด้วยนะครับ แล้วก็ขนาดของหลอดนี่มันมีหลายอย่างเลย อันที่เห็นเนี่ยมันเป็นเจ้าที่ผมซื้อนะครับ ก็จะมีแบบตรงแล้วก็แบบงอ แล้วก็มีขนาดที่แตกต่างกัน ของผมนี้ไม่แน่ใจว่าใช้ขนาดไหนนะ แต่น่าจะเป็น27นะครับ เพราะว่าใช้แก้วเยติเนาะ อันนี้ มันไม่ใช่ของยี่ห้อเยตินะ เป็นของยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว นะ แต่ว่า เหมือนแก้วเยติขนาดเท่ากันเลย นะครับ ก็ลองมาหาดูนะครับ หลอดแก้วดูดน้ำหลอดแก้วหลอดตรงหลอดงออะไรประมาณนี้หาเดี๋ยวก็เจอครับ เราก็จะใช้กับแปรงทำความสะอาดหลอดที่เป็นแปรงทั่วไป ทำความสะอาดหลอดทั่วไปได้นะครับสำหรับคนที่หาอะไรที่ดีกว่านี้นะครับ คือไม่มั่นใจว่ามันมีการปนเปื้อนของสารประหลอดอะไรหรือเปล่านะครับ ผมก็แนะนำของมียี่ห้อ ตอนแรกผมเกือบจะซื้อของสวิลลิงแล้ว เพราะว่าเอาจริงๆราคามันก็ไม่แพงอะไรมันตกอันละ100 กว่าบาทใช่ไหม แต่ทำไมรู้ไหมครับ <laughs> คือมันมี4อันเนี่ยแล้วเราอยู่คนเดียวอะอะไรเงี้ย ก็เลย มันไม่มีแยกขายด้วยก็เลย เอาแบบนี้มาก่อนแล้วกันนะ ถ้าใช้ดีก็เดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนไปใช้สวิลลิงเหมือนกันเนาะ นั่นแหละครับ ก็ จบแค่นี้ดีกว่านะครับ สวัสดีจ้า